พอสามเดือนเหมือนเขาไข้แล้วเขาชักเส้นเลือดสมองแตกไปทันแล้วนะคุณแม่ ให้ยายกับแม่ทำใจเพราะกลัวน้องจะไม่อยู่ต้องดูน้อง
จะร้อง วันนี้เรามีเคสมาให้เราช่วย เป็นเคสที่ค่อนข้างน่าสงสารเหมือนกัน เราได้มาจากพี่บุ๋มปนัดดาใช่ส่งเคสต่อมาให้เราได้ช่วยเหลือ
ปนัดดาใช่ครับ
ซึ่งชื่อน้องใบหม่อนนะคะ
ครับ
ก็น่าสงสารอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวลองไปคุยกับคุณยายดูว่าน้องเขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย แล้วเราจะพอช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้างนะคะ ตอนแรกที่น้องเกิดมาปกติเหรอคะ
ใช่ค่ะคลอดปกติพอสามเดือนเหมือนเขาไข้แล้วเขาชักแล้วเหมือนเราไปส่งโรงพยาบาลช้าไงเพราะบ้านนอกแล้วเนาะมันก็ไป
อืม
ไปโรงพยาบาลใหญ่ช้าหมอเขาว่าเส้นเลือดสมองแตกไปทันแล้วนะคุณแม่ต้องรักษาทีนี้เขาผ่าหัวผ่าเจาะไอ้หัวเนี่ยตอนที่เขาผ่าตอนแรกๆเขาก็บอกให้ยายกับแม่ทำใจเพราะกลัวน้องจะไม่อยู่แต่บุญเขามีได้รอดอยู่มาทุกวันนี้คือน้องต้องพิการคือน้องต้องพิการ
อ๋อเหรอ
เลยก็กระช่างเถอะขึ้นดวงเขาดีกว่าเขาไปจากเราบอกงั้นเขา
เออเนาะไม่เป็นไร แต่เขาพลิกไปพลิกมาได้ใช่ไหมคะพลิกไปพลิกมากลิ้งไปกลิ้งมาโอ้โอ้ถีบอะลูก
เขาเขาไม่ยอมยืนเลย ใช่ค่ะเนี่ยเขากิ้งเนี่ยกิ้งเนี่ยติดติดเขาชอบถีบ ใช่เขาชอบถีบโคนถีบหน้า
เออถีบเหรอคะ เขากี่ขวบคะตอนนี้หก
ตอนนี้หกเลยจ้ะ
น้องใบหม่อนได้ยินไหมได้ยินพี่ไหมปัจจุบันนี้ยายอยู่กับเขาสองคน
จ้ะเลี้ยงอยู่สองคนแล้วตาเขาไป
ตา
ตาเกิดไปทำงานวันนี้
เป็นไงคะ
ไม่หรอก
อ๋อแข็งแรงนะลูกนะ
ไม่ เก่งยังอ้วนปุ๊บ
อนาคตนี่วางไว้ยังไงบ้างคะน้อง
หวังอย่างเดียวก็อยากให้น้องเดินได้อย่างอื่นก็ช่างมันแต่ขอให้เดินได้ช่วย
เกิดได้ช่วยตัวเองได้บ้าง
อย่างเดียว ค่ะตาไม่เห็นก็ช่างไปบ้านไปหาหมอ
โรงพยาบาลที่ไหนคะ
ที่ภูมิค่ะ
ทุกอย่างไปชัยภูมิหมดเลยเหรอคะ
ค่ะ
เห็นน้องอย่างนี้แล้วรู้สึก
เดี๋ยวค่อยดูไปนะ
เสียใจเรียกหมอที่บ้านบอกว่าน้องไม่กินข้าวนะคุณยายน้องกินไม่ได้เหมือนจะอยู่กับเราได้นานว่าเด้อเหมือนจะอยู่กับเราได้นานว่าเด้อ
วันนี้มาดูก่อนว่าจะช่วยเหลือยังไงเนาะ
ค่ะต้องดูน้อง
เดี๋ยววันนี้เอาเอามาให้คุณยายเล็กๆน้อยๆก่อนเนาะเอาไว้ทำไว้ทานเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ดูว่าน้องเขาเป็นยังไงเนาะแต่ยายเองยายก็ต้องมีกำลังใจสู้นะสู้ให้ถึงที่สุดนะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากมากค่ะ
ค่ะ กลับแล้วนะลูกนะ
ค่ะ
แข็งแรงแข็งแรง
นะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ